ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ กันเช่นเคยทุกคนนะกับ timeline Channel วันนี้ผมจะพาเพื่อนมา ทำบล็อกนะครับ Dynamic Block นะครับในส่วนของหน้าต่างนะครับ เพื่อเก็บไว้ใช้นั่นคนนะเมื่อเวลาเราจะใช้นะครับ ก็ Dynamic Block ก็จะเป็นแบบนี้นะคนนะ นี่นะครับ ยืดได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ หดได้นะครับ ยืดได้หดได้ อะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเค มีวิธีทำยังไงไปดูกันเลยนะทุกคน
Timeline Channel.
ผมเลือกนิ้วเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ มือใหม่หรือว่าทำเป็นแล้วนะครับ ผมเลือก AutoCAD Open นะครับ อันดับแรกทุกคนให้ทุกคนไป ตั้ง unit ก่อน พิมพ์ UNI นี่ตัวนี้นะครับ unit ขึ้นมาให้มันเป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับ meter นะครับ เป็นเซนก็ได้ทุกคนแล้วแต่ถนัดนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็นเมตร นะครับ โอเคไป ทีนี้เราก็จะได้หน้าต่างที่ on scale เมตรแล้วนะครับ ซึ่งหน่วยที่เราทำก็คือ1ต่อ1ผมพิมพ์ rectangle คลิก กับ Shift Add ผมจะเอา หน้าต่างกว้างเมตร คูณเมตร10นะครับ ใส่1จุดนะครับ question mark 1.1 enter นะครับ ใส่ dimension ดูนะทุกคนนะ นี่ นะครับ1เมตร10คูณ1เมตรนะครับ สูงเมตร10นะครับ หน้าต่างมาตรฐานหน้าต่างนะทุกคน ผมแก้ dimension แป๊บหนึ่ง เอาสเกลสักจุด5 จุดสัก ทศนิยม2หลักพอ โอเค เดี๋ยวลบทิ้งก่อนนะครับลบไปก่อนทุกคน เสร็จแล้วทุกคน offset เฟรมหน้าต่างทั่วไปไม่เกิน5เซนทุกคน4เซนหรือว่า5เซนนะครับ offset พิมพ์ O นะครับ พิมพ์ O enter แล้วก็จุด05 5เซนนะทุกคน นี่ ใส่เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ REC rectangle ใส่บานเข้าไป นี่นะครับ แล้วก็ offset สักจุด01คือเซนหนึ่งแล้วกัน offset เข้านะทุกคนนะ นี่ประมาณนี้นะครับ offset เข้าจากสัก 0.1 เส้นนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วให้ทุก คน นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีขอบแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ลบตัวนี้ทิ้งไป 1 เซนอันนี้เดี๋ยว ตัวนี้เป็น 0.005 แคปจะได้เข้ากันทุกคน โอเคแล้วก็ดึง อันนี้อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ แคปตัวนี้กับตัวนี้ก็จะได้เท่ากันนะครับ เสร็จแล้วผมเปลี่ยนสีเฟรมนะครับเป็นผมเลือกสีแดง โอเคเราได้ประมาณนี้แล้วก็ เราไปสร้างบล็อกกันนะคุณพิมพ์ B เลือก Pick Point นะครับผมเลือกตรง มุมนี้ เลือก Object ครอบนะครับ ครอบเป็นพิมพ์1ครั้งแล้วก็ตั้งชื่อนะครับเป็น หน้าต่างอลูมิเนียมก็ WA หรือ AW ก็ได้นะคุณนะ ผมใส่ WN หน่วยเป็นเมตรถูกต้อง Open Block Editor นะครับ คลิกโอเค พอเราได้ตัวนี้แล้วนะทุกคนนะ เสร็จแล้ว อันนี้เข้ามาเป็นบล็อกแล้วนะทุกคนนะ เสร็จแล้วให้ทุกคนไปที่นี่ตรงนี้เลยนะครับ พารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ ไปที่ linear ตัวนี้นะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะ ขอ ถอยไปก่อน นี่คือเป็นบล็อกนะครับ ก็คือ หน้าต่างชุดนี้นะครับ เราจะยืดมาทางซ้ายมือ นะ แล้วก็ ตัวนี้ยืด ลงนะทุกคนนะ ตัวนี้ยืดลงนะครับ ว่าจะเอาขนาดไหนกว้างแล้วก็สูงอะไรประมาณนี้ยืดขึ้น เพื่อนๆจะเอายืดขึ้นยืดลงก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ แบบยืดลง นะครับ คลิก ที่ชิ้นงานคลิกขวานะคน Block Edit นะครับ Block Editor ตัวนี้นะครับ มาหน้านี้ให้ทุกคนไปที่ ช่อง Parameter ตัวนี้นะครับ ไปที่ Linear ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนคลิก ตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนะ อันนี้คือ ลายดึงลง นะ ส่วนฝั่งนี้ผมคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ เขาดึงมาฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะขยายสเกลนั่นเองนะครับ พอเราได้สองตัวแล้วให้พิมพ์ PR นะทุกคนนับเอา property มาหรือว่าคลิกขวา property ก็ได้ นี่ option โทษที พิมพ์ PR นะครับ enter property ต่าง property มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วคลิกทั้งสองอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรง number grid ตัวนี้เราจะเลือก ให้มันเป็นอันเดียวกันนะทุกคนนะ เลือกที่1กิจ เสร็จแล้วตัวนี้นะทุกคนตัวนี้มันจะต่างกับตัวนี้เพราะว่า เราต้องดึงออกแล้วก็ตัวบานเนี่ย นะครับ มันต้องเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดนะทุกคนนะ ความกว้างของหน้าต่างนะครับ ตัวนี้กรอบตัวนี้มันก็จะเป็นชุดเป็นชุดไป ให้เพื่อนไปที่นะครับ action ตัวนี้นะครับไปที่ state ตัวนี้ คลิก distance ตัวนี้1ครั้งแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อนๆครอบ ทางที่เราจะดึงนะครับแล้วก็ครอบ ตรงนี้1ครั้ง ครอบแล้วก็ enter นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆไปที่ array ตัวนี้นะครับ array คลิก1ครั้ง นะครับคลิกตรงdistance to 1ครั้งนะครับมันเป็น distance อันที่2นะครับแล้วคลิกตรงขอบหน้าต่าง1ครั้งเคาะเป็นพิมพ์แล้วก็ลาก แนวที่เราจะให้เขาขยับ มาถึงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกให้เพื่อนคลิกที่ distance ตรงนี้แล้วก็มาที่distance นะครับ distance ให้เพื่อนเลือกincrement นะครับ1ครั้งตรงนี้ เดี๋ยวนะขนาดมันเท่าไหร่44 distance 44.5 นะครับเอาจุด44พอ ตรงนี้ก็ต้องเอาจุด44นะคนเท่ากัน นะครับตรงนี้This maximum นี่ไม่น่าจะเกินผมให้ไม่เกินเลยนะ1 2ไม่ให้เกิน3 เมตรนะ ตั้งเผื่อไว้นะครับ คลิก save เราไปดูตัวนี้กันว่ามันใช้ได้ไหม1 2 3 4ตัวนี้เดี๋ยวนะ ตัวนี้มันมีผิดพลาดทุกคนเดี๋ยวเข้าไปแก้นะครับเดี๋ยวเข้าไปแก้ คลิกขวา Block Edit นะครับเดี๋ยวเข้าไปแก้ตรงนี้ เป็นจุด44ตรงนี้คอลัมน์ offset เป็นจุด44นั่นคน กด save Save Change โอเคฝั่งนี้เราได้แล้ว นี่นะครับ ฝั่งนี้เราได้แล้วนะครับ คลิก ขวา property อีกครั้ง ต่อไปเรามาหน้านี้นะทุกคนนะ ไปที่ action แล้วก็คลิก stage อีกครั้งนะครับ แล้วก็คลิก ที่distance 1แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ตรงหัวข้อตรงเขาตรงที่เราจะดึงนะครับครอบ ขอโทษที เราจะดึงตรงนี้ เอาใหม่ใหม่นะครับ เพี้ยนแล้วนะครับ ไปที่ stage distance 1 คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ ให้เพื่อนครอบ ประมาณนี้ พิมพ์ enter นะครับ แล้วก็คลิกที่ distance หนึ่งครั้ง แล้วเพื่อนมาเลือกที่ ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นlist นี่คนให้มันเปลี่ยนเป็น list นะครับ อันนี้เมตรสิบ สูงเมตรสิบเพื่อนจะเอาที่ เท่าไหร่ก็ add เข้าไปเมตรสิบ ไม่น่าจะเกิน3เมตรนะ เมตรสิบ 1.2อ่ะ เมตรยี่ add 1.3 add 1.4 แค่นี้พอนะทุกคนนะ ที่โอเค Save Change ฝั่งนี้ก็นี่ นะทุกคน ได้ที่ 1.2 1.3 1.4 ประมาณนี้หน้าต่างฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ เดี๋ยวผมใส่ dimension ก่อน เพื่อนจะได้รู้นะครับ 1.4 อันนี้ เมตร ตรงนี้ได้สุดที่2เมตร32ที่3เมตร20นะทุกคนนะ ส่วนฝั่งนี้ สุดแล้วนะครับพอเราเอาบานนี้ไม่เกินเมตร40นะทุกคน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งนะ ตั้งค่านะครับ อันเดิมก็อยู่ที่เมตรสิบ นะครับ แล้วก็ เล็กสุดอยู่ที่1เมตร นะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของหน้าต่าง เตรียมไว้นะคุณนะเผื่อเราได้ใช้นะครับ เผื่อเราได้ใช้ในครั้งถัดไปนะครับ เราจะได้ไม่ต้อง มาเสียเวลาทำนะครับ สร้างเป็นบล็อกไว้นะทุกคน คลิปนี้ก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะมา สอนอะไรอีก อะไรก็ คลิก ติดตามนะทุกคนนะ ท่านเพื่อนอยากสนับสนุนช่องนะทุกคนให้เพื่อนคลิก ที่ตะกร้าผลิตภัณฑ์ ของช่องแล้วกันนะทุกคนนะ ก็ มีความคิดเห็นยังไงก็ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะทุกคน นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ